ผมป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ตอนนี้ผมรักษาโดยการผ่าตัดแล้วก็ทำเคมีบำบัดการให้เคมีบำบัดเนี่ยมันต้องดูลงค่าเลือดพอทานไประยะหนึ่งค่าเลือด เอ เอ็น ซี ตัวเนี้ยมันเพิ่มขึ้นร่างกายผมจะดูฟื้นฟูเร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะให้เคมีบำบัดได้ต่ออย่างต่อเนื่อง ผมป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สามปลายเข้าสู่ระยะที่สี่ ตอนนี้ผมรักษาโดยการผ่าตัดแล้วก็ทำเคมีบำบัดมันรุนแรงมากเป็นมะเร็งตัวที่แรงมากก็เลยจำเป็นต้องตัดกระเพาะอาหารผมทิ้งทั้งหมด มีมีครูที่เป็นผู้อาจารย์ผม คนหนึ่งที่จบเอกชีววิทยาผมให้เขา search ดูว่าไอ้ตัวไหนที่มันเป็นเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดขาวซึ่งเรากำลังมาเคมีบำบัดอยู่วันนั้นน้องเขาไป search เจอคำของ Immunelab แล้วผมก็โทรไปหาผู้เชี่ยวชาญของบริษัทเนี่ยทางผู้เชี่ยวชาญก็ให้คำแนะนำผมในหลายๆเรื่องเรื่องของการแนะนำว่าวิธีการใช้ใช้อย่างไรทานอย่างไรเราจะอยู่ได้ทุกครั้งที่มีปัญหาผมก็จะโทรหาผู้เชี่ยวชาญของบริษัทตลอด การให้เคมีบำบัดเนี่ยมันต้องดูลงค่าเลือดเราก็ทานดูพอทานไประยะหนึ่งค่าค่าเลือด เอ เอ็น ซี ตัวเนี้ยในภาพรวมเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยมันมันมันเพิ่มขึ้น มันอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน สามพัน อยู่ในประมาณนี้ค่าเลือดรวมสูงครับก็ประมาณ สามพันเก้าร้อย กับ สี่พัน ซึ่งเป็นค่าเลือดที่อยู่ในเกณฑ์สูงมากครับผมแล้วอย่างหนึ่งคือช่วงนั้นผมจะ หน้าดำมือดำเท้าดำ ร่างกายเรา จากที่ผิวผมดำหน้าดำมือดำมันก็เริ่มที่จะจางลง สองก็คือร่างกายผมสดชื่นขึ้นจากที่บางครั้งผมจะมี side effect จากตัวยาที่ในการทานเนี่ยมันจะมีอาการมึนหัว น้ำมูกไหลน้ำตาแฉะผมต้องใช้น้ำตาเทียมปากก็จะเปื่อยต้องใช้ยาทา พอมาทานตัวนี้ไปลักษณะคือผมร่างกายผมจะดูฟื้นฟูเร็วขึ้นแล้วก็สามารถที่จะให้เคมีบำบัดได้ต่ออย่างต่อเนื่อง ต่อเนื่องโดยที่หมอก็ที่คนดูแลผมก็บอกว่าร่างกายผมแข็งแรงดีมากกว่าปกติ
เบต้ากลูแคน คือสารอาหารที่ช่วยบำรุงและปรับระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ Immunelab เบต้ากลูแคน เป็นสายพันธุ์ หนึ่งสามทับหนึ่งหก สกัดจากผนังเซลล์ของยีสต์ ซัคคาโรไมซิส ซาลาวาเซเย ซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะ และมีงานวิจัยยอมรับทั่วโลกว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับเม็ดเลือดขาวได้ดีที่สุด
มีจำหน่ายแล้วที่ชีวิตดี ร้านขายยา Save Drug ในโรงพยาบาลกรุงเทพ ซอยศูนย์วิจัย โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา และโรงพยาบาลกรุงเทพโคราช หรือสามารถติดต่อมาที่สายด่วนสุขภาพตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ